ทุกวันนี้บนโลกมนุษย์แทบจะไม่มีความยุติธรรมหลงเหลืออยู่แล้ว
อืม
ข้าอยู่ที่นี่มานานแสนนาน ทำไมกัน ความยุติธรรมมันไม่มีให้กับคนดีเลย คนดีไม่มีที่อยู่ ส่วนคนชั่วก็ลอยนวล ผมก็เชื่อเหมือนกันครับว่าที่นี่เนี่ยไม่มีความยุติธรรมเอาซะเลย ทำเอาคนหลายคนต้อง ต้องจบชีวิตลงด้วยตัวเขาเอง มันไม่ดีนะคะ มันบาปมากเลยนะคะ ตายไปก็ต้องตกนรกอีกอ่ะ จริงเหมือนกัน ทั้งสองท่าน เราจึงตั้งศาลมาไง และตอนนี้ เรากำลังจับตาดู ไอ้พวก ใจบาปพวกนี้อยู่ และรู้หรือเปล่า ว่าการฆาตกรรมคนอื่นเนี่ย เพื่อความโลภ มันเป็นคดีทางอาญา
เอ๋มีคนโทรมา
มี
เบิ่งก่อน
หาโทรศัพท์ก่อน
สถานการณ์ชายแดนใต้นะตอนนี้นะครับเป็นที่น่ากังวลมากเลยนะครับ จริงไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ จริงที่สุดครับจริงที่สุด
ต่อมา
ระเบิดก็มีเยอะ
ต่อมานะครับเป็นเรื่องของปลาหมอคางดำนะคะ ซึ่งตอนนี้ทางรัฐบาลไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหาได้อย่างไรนะคะ ใช่ใช่แล้วก็เรื่องต่อมาครับนั่นก็คือนั่นก็คือเรื่องของนวพลนะครับไปเกย์กับคุณ มินินะครับ นวพล
ฮัลโหล คุณลูก ไกลูก
เออมีอะไรเหรอครับพอ
มาคุยกับพ่อหน่อยที่นี่เพราะว่าจะคุยเรื่องมรดก
ได้เลยครับเดี๋ยวผมมานะ
ครับ
เออ ค่อยค่อยแดมาแววมาแววมาแววฟุบ
โอ้ โหตัวใหญ่พ่อเลย
มินิเป็นปีศาจตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ไปกินอะไรมาเนี่ย
อ๋อ พอดีผมดื่มนมเยอะไปหน่อยก็เลยตัวสูง
อ๋อพ่อไม่ชอบกินนมเหรอพ่อ ทีนี้เพราะทีนี้ลูกเราคุยกันเรื่องมรดก
เออเดี๋ยวอีกคนไปไหนอ่ะ
อีกคน ไปตัวเล็กจัง เล็กกับพ่ออีกพ่อ อ่ะ
อ่า อ่าป้า
เอออย่าโซนลูกอย่าโซนนั่งลงลูก อ่ะคือทีนี้นะฟังนะ เออ
ครับ
ตอนเนี้ย
ป้าป้า
พ่อจะต้อง
ป้าป้าป้า
อย่าโซนลูก คือทีนี้ ฉันมีค่ามรดกให้
ให้กี่บาท
ห้าแสน
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
และ
มรดกมรดกคืออะไรครับป้าผมไม่รู้จักเลย
มรดกก็คือ
มรดกก็คือท่าสกานั่นแหละ อยากเลยอยากเลยอยากเลย
ผมจะให้สกาย แบ่งผมจะแบ่งเงินให้สกายไปสองหมื่นห้าสองพันห้า
ป้อเงินสองหมื่นห้านี่เอาไปทำอะไรได้มั้งครับป้อ
หรืออาจจะเอาไปทำประโยชน์อะไรก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะสกายลูก
ป้อผมหาเงินไว้ให้เช่าชีวิตครับป้า
เฮ้ย เฮ้ย
และ
แล้วแล้วของผมล่ะ
แถมให้อีกสองสองหมื่นสองสองแสนห้าพัน
ได้ ได้ คนนี้ได้ไงผมไม่รู้จักเลย
ของผม
ผมจะแถมเดี๋ยวสกาย
แล้ว แล้วของผมมีไหม
สกายผมจะแถมอีกสองแสนห้าพัน เออคุณมีนี่อะไรอะลูกมีท้าจะถามว่ามีไหมไม่มีหรอก
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เงินผมอยู่ไหน ทำไมถึงไม่ให้ของผม อ่า
ก็คุณทำช่วยกับผมมา
อะไรนะ
ก็คุณทำช่วยกับพ่ออะ ทำขนมหกทำอะไร
ทำตอนไหน ทำตอนไหนอ่ะนวะ
ทำทำไวๆทำไวๆทำไว
ได้
ทำไวๆไงก็ทำไวๆไง
อ่ะ อ่ะ
ได้เลยพี่
โอ้
แล้ว
ยหายตัว
เฮ้ยไอ้ตัวไปไหนวะ เอาลูก
พระรามสองไป
ๆไม่มีบทแบบนี้
Two thousand years later.
รู้
บ้านหลังนี้น่าสนใจดีนี่ เห็นพวกนี้เป็นพวกคนโลภซะด้วย
เดี๋ยวนะ
อืมมาแวว
ไปไหนมา
เฮ้ยแต่ว่า
ฉันบอกว่า
ทำไมถึงไม่ให้ยืมผมทำไมถึงไม่ให้ยืมผม
ที่บ้านนี้
เพราะลูกดื้อไง
ไม่ให้
ลูกไปฝึกลูกตอนหลังโรงเรียนลูกก็ไปเล่น เด็กไม่เป็นเด็กที่ไม่ดีเลยเป็นที่ไม่เป็นที่เป็นแบบ
และ เออ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวได้กับมีอายาสิทธิ์ใส่หาแน่
อะไร คุณ
นี่
คุณลูกคุณอย่ามาทำอย่างนี้
มันนี่
เป็นพ่อนะ
เฮ้ยมีรายการมีรายการ
อ่าอ่า ผม
เออคือ
ไม่มีเรื่องไม่มีเรื่องที่จะต้องยุ่งจบข่าว
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกหยุดปากคือผม
ฉันเป็นทนาย เป็นทนายเรื่องของมรดก
ผม
ฉันจะมาฉันจะมาแจ้งให้พวกลูกทราบ
คือผมจะให้ คือผมจะให้เงินเอ่อมรดกให้สกายอะแต่ว่า
ใครถามผู้อาเส ใครถาม
ปาก มินิลูกปากเกิดคือผมจะให้เงินมรดกสกายใช่ไหม
ฟังฉัน
แต่ผมไม่ให้มินิเพราะว่ามินิเขาเป็นเด็กดื้อ
เอางี้ตามกฎหมาย
เออคุณครับคือ
ฟังทั้งหมดเลย
คือผม
นายนวจวยสุขสบาย ได้เขียนมรดกให้กับ ลูกชายของท่านในบ้านหลังนี้ ซึ่ง นั่นก็คือ นายพงศพักสุขสบาย และคุณ
เอ๊ะ
พักสุขสบาย
ขอบคุณนะ
ดังต่อไปนี้
เย้
หนึ่ง เงิน ซึ่งมีจำนวนห้าหมื่นบาท แบ่งให้
ห้าหมื่นบาทอะไร
แบ่งให้พงศพัก สองหมื่นห้าพันบาท และ สองหมื่นห้าพันบาทเท่าเท่ากัน สอง กิจการ
แล้วทีเนี้ย
และบ้านหลังนี้ทั้งหมด จะเป็นกรรมสิทธิ์ของนายพงศพัก สุขสบายแต่เพียงผู้เดียว
เอา เอาแล้วทีนี้พ่อทำไงอ่ะ
เฮ้ย ไม่ยุติธรรมเลยทำไมมาทำไมมาก้าวใจเราไปเลย
เออ เมื่อกี้ถามว่าพ่อจะอยู่ยังไง
ไม่ยุติธรรมเลยไม่ยุติธรรมบนโลกนี้
เอา
คนดีดีตายโอ้ย พ่อนี่ก็ มันสกายเอ้ยสกาย ทำแบบนี้ได้ยังไง พ่อป้าทำแบบนี้ได้ยังไง คิดออกแล้วคิดแผนดีๆเออเรื่องรู้
ให้บาปกรรมมันตามทัน
เอ้ยผีลง
โอ้
โอ้ยอารุณสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์ครับ
เอ้ย ไม่นอ ไปเล่นเกมดีกว่าเล่น Free Fire เกมดินน้ำมันจบเล่น ไปเล่นเกมดินน้ำมันดีกว่าอย่าเล่น
อ่ะ เอาคุณเป็น
เล่น Free Fire เกมดินน้ำมัน
พ่อ พอดีพ่อ
อ่า
Free Fire โคตรสนุกเลยเกมดินน้ำมันตั้งแต่แต่คุณภาพดีโอ้ยสนุกครับ
พี่มีพี่มันมีไม่ต้องเล่น
เออเออพ่อ
เรื่องของเรื่องของข้าไทยไม่เกี่ยว
อ้าว อ้าวทำไมเรียกเราว่าได้ ลูก พี่ลูกพี่ลูกน้อง พี่
เอา ฟังหน่อย
อ่าขอโทษ
ใครถาม
โอ้
ทำไมเล่าแบบนี้
อาร์เก็ตซะด้วย
โอ้ยมาจะไม่พอแล้วเฮ้ยตาย
ครับ เดีย ครับครับไปข้าวกัน
แต่ของเธอ
ครับ อาจารย์
เอาวันนี้คนไม่รู้จักกลับมาละฮ่า
ไม่ต้องสนใจบีทีวีคอสต่อเลยต่อเลยมินิเล่นต่อสุนัขก็ต่อว่ามินิ
อะไรก็
นี่มาช่วยทำกับข้าวหน่อย
ผมไม่ทำแล้วทำไมหา
ไม่รู้ทำไม
คนอัตตัญญู
นี้
คนอัตตัญญู
คนอากตัญญูคือมึงไม่ใช่พ่อ
คนอาจจะดูขนาดนี้ออกไปจากบ้านผม
ได้ แต่ ลาก่อน โอ้ยอารุชวัตสเก วันนี้ตัวโต ฮ่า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  สเก ไปจ้า คน รีบเดี๋ยว
ผิดห้อง
ปิดห้องเลย
ผิดห้อง
ขอโทษนะครับคุณสกายแต่นี่คือกฎกฎของทางตะวันตกตาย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 
โอ้ยดูทำไมดูมวยสนุกดูมวยสนุกเนี่ย
เออป้าป่าขา พอดีว่าผมผมมี
ขา
สเต็กเนื้อแต่ว่า เออพ่อครับ ผมผม
ขา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผม
เอามาเดี๋ยวฉันกินให้
ผม อ่ะลองกินดูครับ อันนี้คือสูตร สูตรเออสกายอ่ะสเต็กเนื้อ สเต็กเนื้อกินจากทำมา ทำมาจากน้ำทำมาจากน้ำปัสสาวะของสุนัขจอกเล่น
ยังไม่
พาม สุนัขเฉย
สเต็กทำมาจากเนื้อชั้นดีเนื้อเกรดเอ
ที่มันยินก็นะเฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่าหยอกลูกกูสิเฮ้ยฉันย่านมัน อร่อยจังเลยเออวันนี้รู้สึกเป็นไงบ้าง
ฮ่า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  ได้เลย ลาก่อนนะป้าปาร์ตี้ ระเบิดนิวเคลียร์พลังสกิบิดี
พวกเจ้าตามข้ามา
ฮ่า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 
เอาละ พวกเจ้า ทุกทุกคนตายเพราะอะไร เอาละ บี ที วี วัน พวกมันตายเพราะอะไร พวกมันตาย เพราะมันโดนวางยาครับ ดีมาก ข้าจะให้ งั้นข้าขอเลยนะ งั้นข้าขอให้ นวพลเป็นคนพูดคนแรก เอามามาเอามันมา
ไม่ได้ ไม่ได้ผมจะพูดก่อนคนแรกไม่ได้
เจ้านวพล เจ้าเป็นอะไรตาย
ผมโดนผมโดนมินิทำลายครับ
เจ้ามีเรื่องแค้นเจ้ามีเรื่องแค้นฝังใจอะไรกับเขาหรือเปล่าเขาถึงฆ่าแก
ไม่รู้ครับอยู่ดีๆเขาก็ฆ่าผมครับ
ท่านครับนวพลโกหกครับ ความจริงแล้ว ความจริงแล้วมินิ ฆ่าเพราะ เพราะเพราะความไม่ยุติธรรมของครับ เพราะมรดกครับ
เฮ้ยอย่าพูด
นวพลไม่ได้โกหก
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
แต่
เลิกเถอะ
นวพลไม่ได้โกหกแต่นวพล แต่นวพลอาจจะไม่กล้าตอบ เบิกตัวมินิ
เออไม่ไม่เกี่ยว
นวพล
อ่ะ
นวนวพลนั่ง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 แท่นนั่งนั่งตรงตรงนี้ตรงนี้เออนั่นแหละ เจ้ามินิ เจ้ากระทำการสิ่งนั้นได้อย่างไร
ฮะก็เรื่องก็เพราะทำให้ฉันทำแบบนี้ไงไปไปไปมาดิ มา
หยุด
เอ้ย
นี่เจ้าหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
เพราะทนายนี่แหละ เพราะทนายนี่แหละทำให้ฉันต้องทำงานผมก็กับน้องฉัน
เจ้าวันวัน
ท่านประธานครับมินิไม่เข้าสารครับ
เจ้าวันวัน เอามันเยี่ยนสองร้อยทีไป
ไม่ครับ
ไปไปผมไปแล้วก็ทำอะไรกิน
ไป
อ่าวันวันวันนี้เธอมาดิ
ไปเดี๋ยวนี้ ไปเดี๋ยวนี้
ไปไป ไปไปวะ
ไปเดี๋ยวนี้
จ้า
สกายสกายตายสกายตายสกายตาย
ไปไป
ไปเลยนี่
ไปไป ไปไปไป โอ้ ตายตายคู่
การคิดเล่นกับระบบ <laughs> จับมัน
อย่ามาตลกกับข้า
ข้าให้โอกาสเจ้าได้พูดอีกครั้ง สรุปแล้ว สรุปแล้วเจ้ากระทำการเช่นนั้นได้อย่างไร
อ่ะผมจะบอกอย่างนี้ให้ก็ได้ ต้นเหตุมาจากพ่อฉัน แล้วแก
ทำไม
แล้วแกที่เป็นทนาย ดันให้สกายทำอะไรไม่ให้ผมด้วย พวกที่ พวกที่ทำไม่ดีเองโอ้ เออ นี่แหละ
นวพล
เหตุผลที่ผมต้องทำร้าย
นวพลขอเหตุผล ทำไมไม่ยกมรดกให้กับลูก
ลูก ลูกอย่างคุณเนี่ยดื้อมาก ซนด้วย
นี่ตรงไหนฮะตรงไหน ทำได้ดี
จะเงียบข้ากำลังฟังของสิ่งที่นวพลพูด
อย่างนี้นะครับ เอ่อ เป็นคนที่เป็นเด็กที่ดื้อครับแล้วทีนี้เนี่ยมันชอบไปมั่วสุมด้วย
นี่ตรงไหน
ตัว โอ้โหมันติดศูนย์ติดรอ
ติดตรงไหน ติดตรงฝาผนังบ้านยังไง
เจ้าไม่มีเจ้าไม่มีความสับ
ใช่มากลับบ้านนี่แหละ
เจ้าไม่เจ้าไม่มีความกตัญญู และไม่มีความเพียร ไม่มีความเพียรต่อการเรียนรู้ทั้งสิ้น
ใช่ไม่มีความกตัญญูด้วยและอีกอย่างหนึ่งก็ปูสารด้วยเมื่อกี้อันนี้ก็เป็นความผิดอีกหนึ่งอย่าง
เฮ้ กราบเรียนท่านประธาน ศาล กราบเรียนท่านทูทู
ใช่
ข้าได้ฟังเจ้ามินิแล้ว และที่นวพลไต่สวน ข้ารู้ข้าเห็นได้เลยว่าสิ่งที่มินิกระทำ กระทำเพราะความโลภล้วนๆ
เดี๋ยวโลกตรงไหนฮะทนายชัดตอน
หวังอยากได้มรดกแต่เพียงผู้
ฮะ
เอาล่ะ วันวัน จับตัวมินิ ไปเข้าคุก
ไม่จับไป
ไป ไปเดี๋ยวนี้ ไป ตามข้ามา
โอ ก็ได้ครับ ไปก็ไป ไม่จำคุกกี่ปีฮะ เพราะทนายชัดตอน
ตลอดชีวิต เข้าไป
ทนายชัดตอนชาติหน้าเจอนี่แน่
เอาดีๆมินิ โอเค
อ่าโอเคครับ
โอเคสกาย โอเคข้าขอให้สกายและนวะ เข้าแท่นทั้งสองท่านเดี๋ยวนี้ ไปพวกเจ้าสองท่าน มายืนที่แท่นตรงนี้ โอเค ในเมื่อท่านสองคนทำความดีขนาดนี้ ข้าอยากจะให้พวกเจ้า
ให้ไปตรงนั้น บอกมาเลย
ข้าอยากจะให้พวกเจ้า ได้ ได้ไปอโหสิกรรมให้กับมินิ พวกเจ้าเลือกที่จะไปหรือไม่
ไปครับ
เขาเรียกว่าอะไรอะพ่อ
แต่ถ้า
อโหสิกรรม
แต่ถ้าเจ้าสองคนจะไปที่จะไปอโหสิกรรมให้ สันต้องสัญญากับข้าว่า เจ้าจะไม่ไปล้างแค้นกับมินิ
สัญญา
ครับผม
สัญญากับข้าได้ไหม
สัญญาครับ
ได้ครับ
งั้นตามข้ามา วันวัน
มีลูก
ถือมีด
รักพ่อผมขอโทษผมไม่น่าทำเลย
อยากไม่อยากทำอย่างนี้นะ
เจ้าขอโทษส่งเดชหรือเปล่า เจ้ามินิ
ถ้าเราคุณฝากซะผมจะขอโทษพ่อ
นี่คือครั้งสุดท้ายของชีวิตนะ กรรมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมถึงเวลาชดใช้กรรมของข้าแล้วของเธอแล้ว
ขอโทษครับผมจะไม่ลืมบุญคุณอีกแล้ว
หยุดก่อน ข้า ข้าบอกแล้วว่าไม่ให้ข้าว่าว่าไม่ให้ว่าไม่ให้แก้แค้น
กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมถึงเวลาชดใช้กรรมของเธอแล้ว
จงติด
กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมถึงเวลาชดใช้กรรมของมินิแล้ว
จัดไป เฮ้ย
ผมจะตายตัวแล้วเกิดเออฮ่าฮ่าผมพูดได้ยกเล่นยกเล่นอุ้ยตายรับสอง